สวัสดีครับพบกับช่อง Captain Channel นะครับและวันนี้ผมจะพามาเล่น map ติดเชือกกับพ่อ
มาเริ่มกันเลยครับผม
โอ้เฮ้ยจับชู้กับพ่อก่อนนะ
เดี๋ยวต้องจับคู่กันก่อนใช่ไหมตัน
โอเคจับชู้กันเลยกับคู่
จับยัง
ยังยังจับ จับพอจับดูเร็ว
จับยัง
กดเออจับแล้ว
จับแล้ว โอ้ย เอาเอาเลยเหรอ เล่นเลยเหรอ โอ้ไม่รอเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
พ่อช้าไง
โอ้ยตัน พ่อสีน้ำเงินนะ
ใช่
รอด้วยรอด้วย
พ่อ
รอด้วย
พ่อระวังนะระวังเหลือเมื่อกี้นะ
รอด้วย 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 รอด้วย
โอ้ไปก่อนแล้ว
อ่าไปแล้ว ดึง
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 ดึง ดึง
ดึงดึงดึง
ดึง ดึง ดึง
ดึงดึง
เอ้ย รอด้วยดิรอด้วย
หนูไม่หนูไม่ร้อนแล้ว
รอด้วย
เออ
โอ้ไม่รอเลยอะตัน
พ่อช้า
เออ พ่อเหนื่อยพ่อโอ้ย
พ่อแต่ไม่ช้ามากเลยโอ้โหดึงเลย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย บินเลยครับ บิน บินเลยครับ
ก็พ่อช้า
โอ
โอ้ช้าโคตรเลย
้ อ่ะมามา
ว่าพ่อ
มา มา มา
พ่อจะช้านะ
เออเอ๊ะเราต้อง
เนี่ยพ่อช้า
ต้นไม้ปะเนี่ยตัน
เออใช่เออต้นไม้ช้า
ไม่ใช่
ช้าโคตรเลยพ่อ แกโดดสองทีทำไม จะกระโดดสองครั้งทำไม
หนึ่งสอง
เรียว
หนึ่งสองเอ้ยเอ้ยเพื่อน
ร้อง ไม่ใช่เออ
ตันเพื่อนเราอยู่ข้างล่างกันน่ะ
ไม่ใช่พ่อช้านะพ่ออย่าช้านะเว้
อ่ะปีนเสาแข่งกันโอ้ย
ย
โอ้ย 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 ดึงดึงดึง
โอ้ย
ดึง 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 ดึง
เอ้ยเฮ้ย
ดึง ดึงดิ ดึง โอ้ย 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 พักเหนื่อยแป๊บหนึ่ง โอ้โห ไม่รอเลย รอด้วย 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 รอ รอพ่อดิ
เออดิ้ง
ไอพ่อเสาสีน้ำเงิน
ดิ้ง ดิ้งโอ้
ปีน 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 เออ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ย
ปี
อันนี้เราสามัคคีกันมากเลย อันนี้ปีนพร้อมกัน
เออแต่เมื่อกี้คือพัง
ปื๊ด
ปึ๊บ
เฮ้ย เช็คอิน
เช็คอิน
checkpoint
checkpoint โอ้โหพ่อ
เฮ้ย นอนแป๊บหนึ่ง นอนพักแป๊บหนึ่ง เหนื่อย เอาเลยเลย เอาอีกแล้วเหรอ
เอาเลยเอาเลย
มามา
มองนานๆเป็น
ล่วง ล่วงโอ้ย
เป็นภาระจริงๆเลย
ล่วง ล่วงคู่ ล่วงคู่
เออ เดิมรถสมัคร
อ่ะ ตามเร็ว ตอนนี้เราอยู่ในลูกอะไรเนี่ย ดราก้อนบอลไหมเนี่ย
ดราก้อนบอลอะไร
เอาล่วงอีกแล้วตัน ช่วยด้วยดิ ช่วยด้วย ดึงดิ
ดึงมันจะดึงเอ้ยดึงอยู่เนี่ย
เออ โอ้ โอ้โห ตกลงเราเล่นด้วยกันหรือเป็นภาระวะเนี่ย
พ่อเป็นภาระ
พ่อเป็นภาระใช่ไหมโอ้ย
ใช่
โอ้ย โอ้ย หมุนยังลูกคางเลย มา มา
แฮร์ อืมพ่อติดอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ ติดอะไรเนี่ย ดึง ดึงตันขึ้นมา ดึงตันขึ้นมา หายแล้วโซ่พันหมดแล้ว
โอ้โห
เอา เอา เอา
อืมโซ่พันหมดแล้วเออ โหโอ้โห
ตัน
ฮะ
ขึ้นมาดิ
ขึ้นไม่ได้เราไม่ได้กดตั้งสติก่อน
โอ้โอ้ย
ว่าตีลังกาห้าร้อยองศา
ไปเตรียมตัวระวังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ห้า หกเจ็ด
แปด
แปดเก้า
เก้าสิบดึง
สิบ ดิ้ง
เฮ้ยผีกองกอยไว้เนี่ยตัน
เออ
เหมือนผีกองกอยเลย
พี่ พ่อ
เอา
พ่อพ่อเหนื่อยไหมเดี๋ยวลากอะ
ดึง ไม่เอากระโดด ปึงดึง ดึง
กระโดดซ้ำเลย
กระดันกระโดด
เออกระโดดอย่างนั้นแหละจะกระโดดสองทีทำไม กระโดดปกติไม่ดีเหรอกระโดดเงี้ยปึ้งปึ้งอย่างเดียวไม่ได้เหรอกระโดดอย่างเดียว
เฮ้ยตันโตแล้วตัน
เฮ้ย
ช่วยพ่อด้วยช่วย
โอ้ยเป็นภาระจริงๆเลย
ช่วยพ่อด้วยช่วยพ่อด้วยโอ้ย
โอ้โหโอ้โหหนูถีบ
โอ้ยกระทืบซ้ำด้วยขึ้นมาไม่พอแถมกระทืบซ้ำอีกเอ้ย
เออโอ้ตกอีกแล้วพอนี้ไม่อุ้มเลยโอ้โหโอ้โห เขาเนี่ยไม่อุ้มเลย พ่อ
โอ้ยหน้าแหกหมดแล้วตันหูถลายตามไอ้กำแพงหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยแต่ทางเดินเราแคบมากเลย
เออ เออ
ลากดิลากขึ้นดิ
ขึ้นแล้ว
เร็ว
นี่เหนือขึ้นนี่พ่อจะลากลงมาเราเมื่อ เฮ้ยพ่อความพยายามเลยความสำเร็จก็ต้อง พ่อหนูกไม่อยู่ พ่อหนูกไม่อยู่โอ้โหพ่อพระเจ้าช่วยเราได้ไงพ่อ
โอ้ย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  โอ้ยมึนหัวแป๊บหนึ่งพักแป๊บหนึ่งมึนหัวแล้วเนี่ย
ไม่ต้องเว้น พ่ออยากโดนจริง
กองกอยกองกอย เฮ้ยตันทำไมไม่เห็นมีเพื่อนตามเรามาเลยอะ เพื่อนอะ
เขาขี้เกียจ
โอ้ยเขาอยู่ข้างล่างนะตันเรามาไกลมากเลยนะ
ใช่ พ่ออย่านะอย่าเช็คอินตรงนี้นะ ชิปชิปจะกระโดดสองทีเรามา
ก็ชอบสองที่โอ้ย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 
โอ้โห พ่อช้าเลย
รอด้วยรอโอ้โหลากไปเลยเอออย่างนี้ก็สบายดีไม่ต้องเดิน
มา
ดีเหมือนกันให้ตันลาก เอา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 โอ้โห
โอ้
โอ้โห
พ่อดมตูดหนูหอมไหม คราวนี้ไม่ใช่หมูเด้งนะเป็นคนแล้ว
อือหือ
แบบนี้ไม่ให้หมูเด้งเข้าเดี๋ยวหมูเด้งตีลังกาห้าร้อยองศา
โอ้ ต้องพักทำแผลก็แล้วแป๊บหนึ่ง ทะลอหมดแล้ว
ฮ่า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 
ตัน
ฮะ
โอ้ลากพ่ออย่างนี้เลยเหรอ ลากพ่ออย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ ทำไม เออเหนื่อยเราเองกัน
ไปไหนเนี่ยกัปตัน
ไปเที่ยว
เอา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  โอ้โหโอ้โหไม่มีชิ้นดี ลากไปแบบไม่มีชิ้นดีเลย อือหือ
ไม่ต้องเดินเนี่ย เดี๋ยวเลย
เออสบายดี เฮ้ยอันนี้เราต้องไต่กำแพงไปเรื่อยๆนะตัน
ใช่
เกาะไปเรื่อย
ก็เหมือนเดิมอะที่หนูพ่อตกอะพามาตกไปคู่เลยเมื่อกี้
ๆอันนี้เดินยากมากเลยโหโหโห ตามลูกศรนี่หว่าต้องไปตามลูกศรตัน
นี่หนูลากพ่อเล่เองไปไปกันต่อหัวโอ้โหอย่าโคโอ้โหโย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย บีบอยบีบอยบีบอย
โยคะพ่อโยคะเอากระโดดลงไปทำไม
ไม่ใช่เรียกว่าเต้นบีบอยเมื่อกี้หัวทิ่มเมื่อกี้
โยคะโยคะ โอ้หมุนตีลังเกี้ยว หมุนตีลังกา
โอ้โห เฮ้ย
ขนาด
เหมือนนกเลยลอยได้
โอ้โห เอาอีกแล้วอีกแล้ว อย่าอย่าพ่ออย่าเป็นบีบอยอีกนะ อะลากขึ้นไปเลยอะลากขึ้นไปเลย
โหนี่เราอยู่สูงมากเลยนะตัน
พ่อ checkpoint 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 checkpoint
เราขึ้นไปสูงมากเลยนะ
ใช่
อ่าไปโอ้โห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 
โอ้โหโอ้โห ตัวพ่อพ่อ
ไม่รอไม่รอเลยไม่รอเลย
พ่อเขานี้พ่อต้องแล้ว
อ่านำแล้ว ตามมาเอ้าเอ้า
เอา เอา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 
โอ้
ตกคู่
จับผิดจับผิด
ตกคู่ตกคู่ตกคู่เอาก็มาเริ่มใหม่อีกทีหนึ่งโอ้โหพระเจ้า
โอ้โห เฮ้ยตกน้ำวะเนี่ยตันโอ้โหนึกว่าน้ำไม่ใช่
เออเออน้ำตกน้ำ
เฮ้ยเรามีชุดเกราะเราไปได้เลยวะเนี่ยไม่ตายไง
เออไม่ตาย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห อันนี้แก้แค้นพ่อปะเนี่ย
พ่อเลิกช่องความกันได้ไงอ่ะพ่ออ้วนมากเลยนะพ่อ
แก้แค้นพ่อปะเนี่ย
แก้แขวนพ่อเครื่องอะไรอ่ะ
อือหือ
จบ ชีวิต
เอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวพ่อลากตันบ้างนะเดี๋ยวพ่อลากตันบ้างนะมาเดี๋ยวพ่อลาก
จูดิ้ง ฮะ เออ อาชีพ ดึง
นี่นี่เอา
ดึง ว้าย โอ้โหพ่อสภาพหนูเวียนหัวแหละ
บอกแล้วบอกแล้วไง เป็นไงล่ะโดนลากเวียนหัวไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ย
พ่อ เออ บอกตัวเองเวียนขึ้นไม่กิน
เบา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 
เอาพ่อต้องอีกแล้วพ่อ
โอ้
เป็นแบบที่ดู
มามาผิดคนแล้วเนี่ยสงสัย คนนี้แบบ ไม่ช่วยเหลือเลยอ่ะลากอย่างเดียวเลยอ่ะ
เออ มาเป็นคนแล้วบอกว่าไม่ มาอีกคนแล้ว ต้องอีกคนนึง
ตกอีกละตกอีกละ ตกคู่ตกคู่ยังไงตกคู่
พ่อ จับจับตรงนั้นไว้ เออ
<laughs> ตกคู่
ไม่นะ no
มาเริ่มใหม่ละ โอ้ยเหนื่อย
พูดเนี่ย
อ้าว พูดแล้วเหนื่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม โอ้
กระแทกไปหมด
โอ้
อาตามตามเข้ามาเร็ว
เออตามมาอยู่เอาพ่อไม่ดึงอ่ะ
ตามเข้ามา
เอา
ตามเข้ามา ลงอีกแล้วเหรอ
อุ้ย เอากลับมาที่เดิมอีกแล้วเหรอพ่อ ตายคู่เลย เริ่มใหม่อีกแล้ว เป็นไง เออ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 
มามามาเริ่มกันใหม่ตัน
โอเคโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อื้อหือ
ตีลังกาห้าร้อยองศา
อันนี้พ่อพ่อพ่อตีลังกาไม่ใช่ตัน
อด โอ้โห เออ
ตัวพ่อ
หน้าพ่อนี่คือแบบถลายแบบโอ้ถลายอ่ะ อ่ะ ก็น่าเสียบน่าดู อืม
อือหือรักกันมากไง
อืม
รักกันมาก ฮะกอดกันอีกแล้วโอ้กอดกันกอดกันกอดกัน
โอ้โห แต่ทาง
กอดกัน
จุ๊บกันอีกแล้วโอ้
ปลอบใจกันก่อนมาขึ้นตามพ่อมาลูก
คิดไม่ได้ มันต้องเป็นตามสีที่เราเรียกพ่อเป็นสีฟ้ามันก็ต้อง
อันนี้พ่อต้องดึงใช่ไหม
ดึง
โอ้โห
โอ้โห
มาเร็วดีกว่ามา
อืม อืม
ไป
เออ ขึ้นไป อืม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 
มาคนละข้างตันเร็วคนละข้าง
โอ้
ตันสีแดงพ่อสีน้ำเงินเร็ว
โอเค
หนึ่งเอ้าโอ้ยยังหนึ่งเพิ่งนับหนึ่งเองอะยังไม่สองสามเลยอะ ไล่อีกแล้วไป สีแดง อือหืออือหือ
เอาสีพ่อ
อ่าสีน้ำเงินมั่งสีน้ำเงินมั่ง พ่อล่างมั่ง หนึ่งสองสามปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อพักเหนื่อยแป๊บนึงโอ้ ค่อยๆไปค่อยๆไป
โอ้โหโอ้โห พ่อใครกดหนูกดให้
อืม
อ่ะโอ้โห เอาจังไงตัดสินไม่ดี
เอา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 โอ้มีเต้นก่อนด้วยเต้นก่อนจะข้าม
เออเออเออ
เอ้าเป็นไงเป็นไงเราสองคน
เออ เออตกคู่
เราสองคนเป็นไง ตกคู่ครับ
ตันกับพ่อขอไปซ้อมใหม่ก่อนนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับตันด้วยนะครับ